ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของช่วงที่ 2 ของวันนี้ครับเรามาเก็บตกควันหลงของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งนะครับไปเริ่มต้นกันที่อัปเดตของแชมป์เก่าของทางด้านไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านบุรีรัมย์ครับทีมแชมป์ไทยลีก8สมัยล่าสุดครับได้เปิดตัวตามคาดอย่างทางด้านนักเตะเคนเน่วิลเลียมดูกอร์ครับกองกลางดีกรีทีมชาติออสเตรเลียครับจากสโมสรแบล็กพูล FC เข้ามาร่วมทีมในช่วงเลกที่2ครับของฤดูกาล 2023 เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ โดยนักเตะวัย 30 ปีนั้นครับส่วนสูง 182 เซนติเมตรครับทำผลงานกับสโมสรแบล็กพูล FC ในระหว่างปี 2020 ครับจนถึงฤดูกาล 2023 ลงเล่นรวมทุกรายการครับไปทั้งหมด 145 นัดยิงไป 11 ประตูกับ 11 แอสซิสต์โดยจะเข้ามาสมเสริมเลข 16 ครับช่วยทัพปราสาทสายฟ้าลุยในช่วงเลกที่ 2 ของไทยลีกในฤดูกาลนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเคนเน็ตวิลเลียมดูกอร์นั้นครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับสโมสรอย่างทางด้านบรินเบนรูอะคาเดมี่ครับในประเทศออสเตรเลียก่อนจะได้รับเซ็นสัญญาอาชีพกับสโมสรบรินเบนซิตี้ในฤดูกาล 2013 จากนั้นครับย้ายเข้าร่วมทีมสโมสรอย่างทางด้าน SC เทสตาครับทีมในลีกรองของประเทศเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาล 2014 ก็ลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 29 นัดทำไป 1 ประตูเลยครับและต่อมาครับก็ได้ย้ายเข้าไปสร้างชื่อให้กับสโมสรอย่างทางด้านสปาร์ตารอตเทอร์ดัมครับเป็นกำลังสำคัญครับช่วยทีมตลอด 3 ฤดูกาลก็สามารถพาทีมขึ้นชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยทีมครับในทุกรายการ 89 นัดและเข้าสู่ในปี 2018 ครับได้ย้ายข้ามฟากไปสู่กองกฤษรวมทัพบัลลี FC ครับที่เวลานั้นครับเล่นในลีกวันของประเทศอังกฤษครับและก็ลงสนามไปทั้งสิ้น 43 นัดก่อนที่ในฤดูกาล 2020 จะย้ายเข้าไปร่วมทีมครับอย่างทางด้านสโมสรแบล็กพูล FC ทีมบนเกาะอังกฤษแบบถาวรเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับไปกันที่มังกรรุ่งเงินโปลิศ เทโร เอฟซีกันหน่อยครับได้ประกาศเปิดตัว 3 นักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลครับเข้ามาร่วมสู้ศึกไทยลีก 2023 ในช่วงเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการประกาศคว้าตัวทางด้านธวัชชัย อินประโคนสุขสันต์ บุญตาและทางด้านรชตะ หมอรักษาครับเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับ โดยซึ่งคนแรกเลยครับก็คือทางฝั่งของทางด้านธวัชชัย อินประโคนนั้นครับในวัย 20 ปีครับเล่นในตำแหน่งกองหลังเริ่มต้นเล่นฟุตบอลครั้งแรกตลอดอายุครับ 8 ปี จากการชักชวนของคุณพ่อพอถึงอายุ 11 ปีครับเขาก็ได้สามารถทำความฝันได้สำเร็จครับได้เข้าร่วมสโมสรบุรีรัมย์ในฐานะนักเตะเยาวชนและผ่านการติดทีมชาติไทยครับอยู่ 23 ปีมาแล้วครับก็จะเข้ามาสอบเสริมเลข3ในช่วงเลขที่ 2 นี้เลยครับ ในขณะที่ด้านสุขสันต์บุญตานั้นครับในวัย 21 ปีครับเล่นในตำแหน่งกองกลางครับเกิดและเติบโตที่จังหวัดชลบุรีเลยครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลครั้งแรกจากการเป็นนักเรียนในนามโรงเรียนของทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาจากนั้นครับเข้าสู่สโมสรชลบุรี FC ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดและก็ถูกดึงตัวกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ฉลามชลรวมทั้งครับได้เข้าไปเป็นหนึ่งในทีมฟุตบอลช้างศึกU23 ปีมาแล้วครับก็จะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข11ในการแข่งขันในช่วงเลกที่2นี้เลยครับและส่วนคนที่3ครับก็คือทางด้านรชตะ หมอรักษานันท์ครับในวัย 23 ปีครับเล่นในตำแหน่งกองกลางครับเป็นหนึ่งในนักเตะผลผลิตจากชลบุรี FC อะคาเดมี่ครับตั้งแต่อายุ 12 ปีก็เคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรภูเก็ต FC บ้านบึง FC อุดรธานียูไนเต็ดและสมุทรปราการซิตี้ก่อนจะถูกดึงตัวกลับเข้าสู่ทัพฉลามชลครับและก็เคยมีชื่อติดทัพช้างศึกU16 ปีมาแล้วครับก็จะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 14 ในการแข่งขันในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับและสัปดาห์หน้าโปรแกรมต่อไปของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับเตรียมที่จะกลับลงสนามในช่วงเลกที่ 2 นัดแรกครับที่จะเปิดสนามบุญญาจินดาครับต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา 17:30 น.นั่นเองเนี่ยครับ ประเด็นที่3ครับถือว่าช้างขาวเจ้าเกาะครับเสริมได้อย่างน่าสนใจครับเมื่อล่าสุดครับได้เปิดตัวและคว้าตัวทางด้านเจ้าเบ็น อซูเบลครับคัมแบ็กไทยลีกกลับมาอีกครั้งเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับในการเสริมทัพล่าสุดของทางด้านช้างขาวเจ้าเกาะหรือทางด้านตราด FC นั้นครับทีมในศึกบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับก่อนที่จะเริ่มกลับมาสู้ศึกในช่วงเลกที่2ครับก็ได้ประกาศเปิดตัวทางด้านเจ้าเบ็น อซูเบลดาวยิงชาวอิสราเอลครับในวัย 30 ปีเข้ามาช่วยทีมอย่างเป็นทางการครับพร้อมกับสวมเสื้อหมายเลข 9ราตาข่ายให้กับสโมสรเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางด้านเจ้าเบ็น อซูเบลนั้นครับเคยเล่นในไทยลีกกับทางด้านสโมสร บีจี ปทุมครับช่วงสั้นๆในฤดูกาล 2022 และก็ได้มีประสบการณ์การค้าแข้งมาหลายทีมในอิสราเอลรวมถึงในลีกของทางด้านออสเตรเลียครับและการกลับมาเล่นไทยลีกอีกครั้งในรอบนี้ครับเจ้าตัวต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองรวมถึงการได้เล่นกับเพื่อนร่วมชาติอย่างทางด้านรีดอนโคแอดอีกด้วยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับ matchday ที่ 16 ในช่วงเลกที่ 2 ตราด FC นั้นครับเตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับสุโขทัย FC ครับในวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา 18:30 น.ครับณสนามกีฬากลางจังหวัดตราดนั่นเองนะครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปฝากกันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีก 2 กันหน่อยครับอย่างทางด้านพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟซี ครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านอิทธิพล คำสุพรหมครับผู้รักษาประตูจากสมุทรปราการซิตี้เข้าร่วมทีมลุยศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2023 ในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยสัปดาห์นั้นเจ้าต้านั้นครับในวัย 25 ปีครับหรือทางด้านอิทธิพลครับผ่านการค้าแข่งให้กับสโมสรมอนอตกรุงเทพศรีสะเกษยูไนเต็ดและล่าสุดกับสมุทรปราการซิตี้ก่อนจะย้ายข้ามฟากมาอยู่กับทางด้านพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟซี ครับโดยสัญญายืมตัวนั่นเองนะครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเชียงใหม่ เอฟซี นั้นครับก็จะออกไปเยือนพัทยายูไนเต็ดครับในวันที่ 28 มกราคม 2024 ในเวลา 18:30 น.ครับที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองหนองปลือเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปกันที่อีกหนึ่งทีมของศึกไทยลีก 2 ครับอย่างทางด้านสมุทรปราการซิตี้ได้ประกาศแยกทางกับทางด้านอภิโชค ศรีระวงศ์ครับประกาศหลังวัย 28 ปีออกจากทีมหลังผ่านลีกแรกในฤดูกาล 2023 ไปนั่นเองเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านทัพเคียวสมุทรปราการซิตี้นั้นครับทีมอันดับที่ 8 ในศึกไทยลีก 2 ครับได้ทำการปล่อยตัวทางด้านเจ้าเจหรือทางด้านอภิโชค ศรีระวงศ์ครับกองหลังของทีมโดยทางสโมสรนั้นครับก็ได้ออกมากล่าวขอขอบคุณในความทุ่มเทอย่างหนักเพื่อสโมสรเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับสำหรับทางด้านสมุทรปราการซิตี้นั้นครับยังทิ้งท้ายคำอวยพรให้กับเจ้าเจอีกด้วยนะครับว่าโชคดีกับเส้นทางการค้าแข้งในอนาคตต่อไปและหวังเลยครับว่าจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในอนาคตนี้แหละครับและส่วนโปรแกรมนัดต่อไปครับของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านคัสตอมยูไนเต็ดครับทีมในศึกไทยลีก 2 ครับในฤดูกาล 2023 นัดที่ 21 ครับในวันเสาร์ที่ 27 มกราคมในเวลา 18:30 น.ครับณสนามสมุทรปราการสเตเดียมก็จะถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ของทางด้านสมุทรปราการซิตี้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ